ครับ สวัสดีครับ ก็เข้าสู่ช่วงเช้าวันที่ 2 ธันวาคม 2563 นะครับ เราก็เริ่มพิธีฉลองสมโภชในครั้งนี้นะครับ มีการจัดเครื่องสักการะบูชาอย่างสวยสดงดงาม ประกอบไปด้วยบายศรีนะครับ พรหมเทพบัลลังก์พร้อมเครื่องถวายเป็นไปอย่างสมพระบารมีพระศรีวลี โดยประธานฝ่ายสงฆ์มีพระปลัดสุชาติ กิติพัทโท เจ้าสำนักสงฆ์จันทรัตนาราม คณะประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์พันเอกรณชัย เวียงวงศ์พันตำรวจโทต่อพัน ปูสันเทีย ท่านสกุลคุณเกียรติสุดา เล้งลักกุล นายกสมาคมพ่อค้าจังหวัดยะลา และคณะเจ้าภาพร่วมจุดเทียนชัยประธานพระศรีวลี 23 องค์ 23 วัด โดยครั้งนี้ครับ เช่นเดิมครับ อาจารย์ป๊อปโชตนพร หรือว่าป๊อปพระศรีวลีนั้นก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวงด้วยจิตอันเป็นบริสุทธิ์ที่คุณ นอกจากนั้นก่อนเดินทางกลับครับ เรายังได้มีการจัดทำคลิปเผยแพร่การเดินทางมาครั้งนี้ของดารานักแสดงชื่อดังอย่างคุณเอพศินเพื่อประชาสัมพันธ์ที่มีการเปิดนะครับ เป็นอย่างทางการก็คือสนามบินนานาชาติเบตงนะครับ ก็เป็นไปอย่างปิติยินดีมีการทำคลิปละครสั้น เพื่อความสุขความเจริญนะครับ เป็นไปอย่างน่าชื่นชม ท้ายนี้ได้เก็บภาพแห่งความประทับใจมากมายมาฝากท่านผู้ชม แล้วก็บทสัมภาษณ์ดีๆ จากคณะผู้ร่วมกิจกรรมบุญครั้งนี้อย่างเต็มที่ แล้วก็ท่านใดประสงค์ที่จะสนับสนุนโครงการพระศรีวลีให้สำเร็จลุล่วง 789 องค์ทั่วไทย การจัดสร้างพระศรีวลีสูง 77 เมตร ณ วัดป่าม่วงมีชัย ตำบลหอคำ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์โทร 095-424-6935 ก็ขออำนาจแห่งคุณพุทธรัตนะทั้ง3ประการ อันประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติ สำเร็จชอบด้วยทองธรรมทุกประการ สาธุ 777 ณ ชาลิติ ณ ชาลิติ 777 สาธุ
ดังพระศรีวลี